กรอบไม่กรอบฟังเสียงนะคะคุณ นะ เอาเออเออ ร้านนี้สะอาดนะใส่ถุงมือนะคุณ
แม่นาวาพาเข้าครัว กินอย่างกระแซบกินอย่างกระแซบ
ได้ได้ค่ะหมอ เดี๋ยวหยิบ
เอานั่นเหรอ
เราจะมาดูสับหมูกรอบของแม่ค้าร้านนี้นะคะ เอาหามีดว่าใส่มีดมีดมีด <laughs> กรอบไม่กรอบฟังเสียงนะคะคุณ นะ เอาเออเออหมูกรอบหรือเปล่ามือเจ๊ นะคะ ร้านนี้สะอาดนะใส่ถุงมือนะคุณ
เอาเงินก่อนแน่ได้อยู่หั่นละ
เออกรอบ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 อืม <laughs> หมูดิ้นได้ หมูดิ้นได้เออ
มีว่าลืมไข่ดาวคุณหมอเลยเออ
อ๋อ จ้า อืมโอ้เทคนิคเทคนิคต้องผัด เทคนิคคือต้องผัดผัดนี้ไว้ใช่ไหม จะได้เร็วใช่ไหมทันลูกค้าไม่งั้นไม่ทันใจลูกค้าใช่ไหม
ค่ะเอาบ่ทันเด้
นั่น
เอาบ่ทันเนาะ
โอ้โห น่า ทำไมต้องยกยกอะไรให้ให้ควันมันดูดเหรอ
ถ้ามันถูกจ้า
มันหอย
ใช้เทคนิคอร่อยนะคะมัน มันใส่หน้าแม่ค้าค่ะ
มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปใช่ไหมเนี่ย
ไม่ค่ะใส่ใจ
แต่อย่าลืมใส่ใจใช่ปะ เออ หมูกรอบจ้าใส่ลงไปเลยจ้าเน้นเน้น
เน้นๆจ้ะ
นะคะร้านนี้ ผัดไปน้ำหย่อนไปน้ำขนาดเพลงไม่ได้เปิด นะคะแม่ค้าใส่ตูดหน่อยค่ะแม่ค้าใส่ตูดหน่อยเร็ว <laughs> อุ้ยทำไมน่าทานจังเลยคะคุณ น่าทานมากค่ะโอ้โห เร่งไฟแล้วก็ปิดแก๊สเลยจ้ะ กรอบๆอ่ะข้าวคุณค่ะข้าวยังไม่ตัก ข้าวข้าวเราใช้ข้าวหอมมะลินะคะคุณ เนี่ยสวย
นี่หอมมะลิไง
ๆข้าวเราก็ต้องใช้ข้าวหอมมะลินะคะคุณ
เราไม่รู้ให้คุณหมอ
อืมจัดหนักจัดเต็ม
ข้างล่างนี่
ตามมาราดเลยค่ะ อืม น่าทานมากค่ะ
เอาเผ็ด
อืม
ให้ด่าผมเมื่อหาคุณหมอ
โอ้น่าทานมากเลย
เราก็ทานกิน
อ๋อขอโทษค่ะ <laughs>